รูปอะไรไว้ผมก็ดีมากนะฮะ เราสามารถแชร์ความรู้ซึ่งกันและกันนะครับ ทีนี้ ช่วงสุดท้ายแล้วของกระบวนการนะครับ อยากขอเชิญอาจารย์ทั้งหลายนะครับ ลุกขึ้นนะครับ ล้างไพ่กันหน่อยเราจะนั่งคละกันแล้วคละกลุ่มคละเวทีเป็นการ Check Out ก่อนกลับ นะเชิญครับเดี๋ยวโต๊ะนี้เราจะยุบหนึ่งโต๊ะ นั่งกลุ่มละ5ครับกลุ่มละ5นะครับทีมงานทั้งหลาย ครูแว่นครูเต๋า พี่เอ๋อหรือใครต่อใครจะแจมตรงไหนยังไงก็ได้นะครับ ผมอยากให้ แต่ละท่านอย่างที่บอกแล้วมาครั้งนี้นะครับอาจารย์ก็ได้เนื้อหาสาระจำนวนหนึ่ง ซึ่งเป็นความรู้ใหม่ๆนะครับแล้วผมก็ให้กระบวนการบางอย่างของอาจารย์ที่อาจารย์อาจจะ ไปเรียนรู้ไปแลกเปลี่ยนให้มันสนุกการทำงานเป็นทีมมันจะได้มีชีวิตชีวาจะได้ไม่แข็งตัวนะครับ อะไรก็ตามที่มัน ไม่เป็นทางการมัน informal เนี่ย คนจะสบายใจเสมอ กระบวนการอะไรก็ตามที่มัน formal นะครับมันเป็นระบบราชการแข็งตัวคนจะอึดอัด วันนี้อาจารย์ผมอยากให้อาจารย์สังเกตมีอะไรบางกระบวนการแบบไหนที่จะเอาไปคุยกันเองได้ในทีมทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างนะครับ ระหว่างฉันและเราเนี่ยมันแข็งแรงขึ้น แล้วกิจมันจะตามมาเองนะ ทำยังไงให้ตัวฉันและตัวเราเนี่ยมีมีนิ่งในการสนทนาทุกครั้งนะครับนี่ก็ฝากไว้นะครับ ก็อยากให้แต่ละท่านนะครับได้ ใช้กระบวนการ เช็คอิน นะครับแต่มาเป็น Check Out แล้วหยิบปากกาขึ้นมานะครับพูดทีละคนทีละคนทีละคนจนครบ นะทั้ง5คน โจทย์นะครับ หนึ่ง ท่านมีความรู้สึกอะไรบ้างหลังจากมา เรียนรู้ครั้งนี้มีความรู้สึกอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นไหมรู้สึกนะมีความรู้สึกอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นบ้างหลังจากได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆซึ่งหลายคนคาดหวังว่าอยากจะได้กัลยาณมิตรเนี่ยนะ ที่เราเขียนไว้นะครับ เราบอกแล้วว่าความคาดหวังที่เราตั้งใจไว้เนี่ยนะครับ หนึ่งเช็คว่าความรู้สึกของเราเนี่ยมีเพื่อนขึ้นไหม รู้สึกยังไงที่ได้มาเรียนรู้ครั้งนี้นะครับ อันที่สอง ท่านคิดว่า กระบวนการอะไรที่เป็นประโยชน์ที่น่าจะเอาไปใช้ได้ ในการ สนทนา ที่ทำให้การสนทนาแต่ละครั้งมีคุณค่าและมีความหมาย มีความสัมพันธ์ที่ดี นะครับ ในทีมโรงเรียนก็ดีหรือสนทนากับ ผู้ปกครองก็ดีนะครับ ท่านคิดว่ามีกระบวนการอะไร ที่น่าสนใจ เอาไปทำกันในโรงเรียนก็ได้ทำกับนักเรียนทำกับเพื่อนครูกันเอง หรือทำกับชุมชนนะครับ มีกระบวนการอะไร และสุดท้ายนะครับช่วยเล่าให้เพื่อนฟังหน่อย หลังจากที่ได้ทำพิมพ์เขียวขึ้นมาแล้วเนี่ย บันได3ขั้นบันได5ขั้นเนี่ย อาจารย์จะกลับไปทำอะไรก่อนเล่าให้เพื่อนฟังหน่อยจะสตาร์ทอะไรก่อน เช่นอาทิตย์หน้า เริ่มเลยอย่างเงี้ย บอกแค่นี้นะครับเล่าทีละคนทีละคน เล่าสู่กันฟัง ใช้เวลาคนละประมาณ 2-3 นาทีนะครับ ใครพร้อมหยิบปากกาขึ้นมา เล่าเสร็จแล้วบอก check out แล้วครับ เชิญนะครับมีใคร check out กลุ่มใหญ่ให้เพื่อนๆได้ฟัง นะให้ผมได้ฟังด้วยนะครับในฐานะเป็นวิทยากรจะได้ฟัง feedback จากท่านเชิญครับ
มีหลายคนอยากอยู่ต่อนะครับ โดยเฉพาะผม คือ มหัศจรรย์มากเลยครับ อาจารย์ครับ ถ้าเราไล่เรียงตั้งแต่วันแรกนะครับ เป็นครั้งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมโชคดีมากเลย ที่ได้ มาครั้งนี้ คือ เมื่อกี้เราคุยกันในกลุ่ม ผมบอกว่า คือ ผมไม่ได้ถือโมเดลโรงเรียนมาด้วย ผมก็เลยเขาถามผมว่าเอาพิมพ์เขียวจะเอาไปทำอะไร ผมก็เลยบอกว่าการฟังเนี่ยน่าจะเป็นชนวนเดียวที่จะระเบิดข้างในได้ ขึ้นอยู่กับว่าชนวนของท่านนะสั้นหรือยาว ถ้าท่านไม่ฟัง ท่านจะไม่ได้อะไรเลย ผมก็เลยคิดว่ากลับไปนี่ผมจะฟังให้เยอะ เพราะว่ามีคนหลายคนก็อยากเล่า แต่บางทีเราไม่มีเวลาฟัง แล้วก็มนุษย์เป็นสิ่งเดียวที่เล่าให้กันฟังได้ครับ ผมไม่รู้ว่าเป็ดมันเล่าให้กันฟังได้ไหมครับ แต่มันก็ร้องกาบกาบกาบเราไม่รู้ว่ามันสื่อสารอะไร มันอาจจะกำลังสื่อสารอะไรบางอย่างอยู่ แต่ว่าท่านเท่านั้นนะครับ ท่านมีสิทธิ์เลือกสองอย่างครับ พูดกับไม่พูด ฟังกับไม่ฟัง ผมว่าสองอย่างนี้มันเป็นตัวที่ ต้องทำงานประสานกัน มีคนพูดก็ต้องมีคนฟัง เมื่อกี้ท่านอาจารย์ท่านหนึ่งก็เล่าถึงทุกข์ มีบางคนเล่าถึงสุข ผมก็อยากชักชวนท่านอย่างนี้ครับว่า แน่นอนว่ากลับไปนี้ท่านจะเจอกับความเคลือบแคลงสงสัย ในการทำทุกวันเลย มันเป็นกำแพง หนาเลยครับ ที่ท่านคิดว่ามันใหญ่ขนาดไหน มันแล้วแต่ท่านนะครับ แต่ผมมั่นใจว่าทางออกเนี่ยคือ ถ้าท่านคิดว่าท่านไม่มีทุนอะไร ให้ท่านคิดอย่างนี้ครับว่า ทุนที่ท่านกำหนดสามารถกำหนดได้เนี่ยคือทุนใจ ท่านเหนือกว่าคนอื่นเสมอ ถ้าใจท่านเหนือกว่าคนอื่น ข้ออื่นเรื่องเล็กมากครับ แต่ท่านต้องมากลับมาดูตัวเองทีว่าใจท่าน มันมากน้อยแค่ไหน กลับมาที่อาจารย์ที่พูดถึงว่าผ่านไม่ผ่าน ผมชอบมากเลยครับว่าคำว่าผ่านกับคำว่าไม่ผ่านเนี่ยถ้าท่านได้อันหนึ่งมันจะไม่ได้อันหนึ่งครับ ถ้าท่านได้ผ่านมันจะได้ไม่ผ่าน แต่ผมไม่ได้สนใจที่ตัวคำพูดเนี่ยครับผมสนใจว่าถ้าสมมุติว่าท่านจะเป็นศูนย์ได้ยังไง หนึ่งในนั้นน่าจะมีข้อนี้ครับคือข้อทำ คือลงมือทำครับ ถ้าท่านไม่ทำยังไงผมก็ฟันธงครับว่า ไม่ผ่านแน่นอน แต่เวลาทำเนี่ยครับมันจะเจอระหว่างทางเหมือนกับคนทำซูชิ สิ่งที่เขาได้อาจจะไม่ใช่ซูชิเพราะว่าซูชิที่ออกมาคนก็กินไป แต่สิ่งที่เหลืออยู่ต่างหาก เมื่อกี้ได้คุยกับกลุ่มทางศูนย์ทางด้านนั้นว่า วันนี้ผมได้โอกาสดีมากเลยว่า ถ้าเป็นศูนย์แล้วยังไงความหมายคือของผมคิดว่า ถ้าเราเป็นศูนย์ที่มากกว่าศูนย์ล่ะ หมายความว่า เป็นศูนย์แล้วเราเป็นศูนย์ที่คนอื่นมาเรียนรู้ แต่มีสิ่งไหนบ้างที่มันลอกไม่ได้ คือเรามักจะตีค่าการไปดูงานหรือว่าการคือการลอก มันไม่ใช่เรื่องผิดครับมนุษย์มีคุณสมบัติการเรียนรู้ข้อแรกๆคือการลอก แต่มันจะดีมากเลยถ้าเกิดว่ามันเป็นวิถีของที่นั้น ที่ภาคเหนือก็เป็นแบบนี้ ที่หนองหญ้าปล้องก็เป็นแบบนี้ที่นาขนวนก็เป็นแบบนี้ ประโยชน์จะอยู่กับตัวท่าน ท่านจะเป็นตำนานครับ
โรงเรียนวัดไร่ข่วยมิตรภาพที่ 18 เลย2ครับ คือ หลายคนที่มาวันนี้นั้น มีบางอย่างที่เคลือบแคลงในใจก็คือเรื่องของการ ประเมินว่าจะผ่านไม่ผ่าน ผมเองก็เคยคิดอย่างนั้น แต่ตอนนี้ความรู้สึกนั้นมันเปลี่ยนไป นะเพราะว่า เราต้องหาให้ได้ว่าคุณค่าของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนั้นคืออะไร เมื่อเรารู้ตรงนี้ก็เหมือนว่าเหมือนเรามาเจียระไนเพชร เราค่อยๆตกแต่งไปทีละชิ้นทีละส่วน จากกระพี้เข้าไปสู่แก่น ที่จะตกแต่งให้ดีก็เหมือนชิโร่เขา กระบวนการประเมินนั้นเป็นเพียง กระบวนการที่มาช่วยดูให้เราว่าตรงไหน เราควรจะตกแต่งให้ดีขึ้นตรงไหนเท่านั้นเอง เมื่อเราแต่งเพชรเม็ดนี้เสร็จแล้วนั่นก็คือหลักปรัชญานี้มันเกิดขึ้นส่งผลต่อโลกต่อมนุษย์ที่อยู่ร่วมกัน นั่นคือความสมดุลและยั่งยืน ตรงนี้ต่างหากที่เราต้องการ ฉะนั้นการประเมินไม่ได้มีส่วนอะไรที่ทำให้เราต้องท้อถอย ผมให้กำลังใจทุกท่านและให้กำลังใจตัวเองด้วยว่า เราจะเดินไปสู่คุณค่าของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้ได้
อืม
นั่นก็คือการ มีความสมดุลและยั่งยืนในทุกเรื่อง
ครับ
สิ่งที่ได้รับจากการอบรมในครั้งนี้นะคะเอาเรื่องแรกก่อนนะคะ
ขอบคุณครับ
ในเรื่องของความรู้สึก
อืม
ดิฉันมีความรู้สึกว่าตื่นเต้น ตื่นเต้นเหมือนกับว่าตัวเองนี่ จะต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะใจเต้นค่ะตอนนี้จะต้องแบบกระตุ้นตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าช้าไม่ได้
อืม
หรือว่าหยุดไม่ได้นะ
อืม
อยากจะไปเบรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าจะปวดเข้าห้องน้ำ จะไปเข้าห้องน้ำก็กลัวไม่ทันอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหผมนี่ทรมาน
ไม่ใช่ค่ะ
น่าดูเลยนะ
มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่า มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเราเหมือนกับว่าถ้าเราออกไปสักแป๊บนึง
อืม
มันจะหลุดอะไรสำคัญหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากที่จะเรียนรู้แล้วก็มีความรู้สึกดีใจที่ได้เจอพี่ๆแล้วก็
อื ม
พี่ ผู้ร่วมงานทุกท่านนะคะผู้ร่วมอุดมการณ์ที่เขาก็ได้พูดนำเสนอในเรื่องของว่าสิ่งที่เขาเป็นสิ่งที่โรงเรียนของเขาเป็นแล้วก็ให้โอกาสกับดิฉันเนี่ยได้พูดนำเสนอตัวเองว่าดิฉันเป็นยังไง
อืมอืม อืม
โรงเรียนดิฉันเป็นยังไงนะคะ ก็จะเก็บสิ่งภาพต่างๆเหล่านี้ จะพยายามที่จะไปกระจายให้กับคุณครูที่โรงเรียนนะคะโดยการนำของผู้อำนวยการอีกอยู่ดีนะคะแล้วก็จะเอาไปพยายามนำไปถ่ายทอดให้กับผู้เรียนให้ได้มากที่สุดค่ะขอบคุณค่ะ
อืม
นะคะ คืออาจจะไม่ค่อยยาวมากนะคะแต่ว่าเป็นจากที่พูดในกลุ่มแล้วก็ฟังนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่า เดิมเนี่ย เรามี เนื่องจากว่าเราเป็นครูแกนนำที่โรงเรียนนะคะเราก็จะมีความรู้สึกว่าพอไปประชุมปุ๊บกลับมาทำงานที่โรงเรียนเนี่ย จริงๆก็มีเพื่อนคิดมีคน ครูผู้ร่วมงานคิดนะคะแต่ว่าจริงๆเราอยู่กับตัวเองมากที่สุดเพราะฉะนั้นเราคุ้นคิดกับตัวเองมากนะคะ
อืม
เรามีความรู้สึกว่า เราทำไปเนี่ยในงานน่ะมันก็ต้องมีทั้งประสบความสำเร็จแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะแต่เรามีความรู้สึกบางครั้งเนี่ยเราอาจจะมีความรู้สึกว่า เหนื่อยบ้างท้อบ้างเนี่ยนะคะแต่พอมาครั้งนี้เนี่ย เหมือนเราได้พลังฮึดกลับขึ้นมาอีกนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้มี ทำร่วมเราไม่ได้ทำแค่คนเดียวแล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกแบบนี้แค่คนเดียวนะคะอย่างน้อยก็มีเมษายนนะคะ พักอยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะแล้วก็มีคุณครูท่านอื่นนะคะเล็กๆน้อยๆหรือตรงไหนที่มันจะมาเติมเต็มสิ่งที่เราคิดอยู่ได้ค่ะตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ค่ะอย่างที่ครูอ้อนบอกว่า ภาพแต่ละภาพเนี่ยมันจริงๆมันมีรายละเอียดอะไรเล็กๆน้อยๆขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปหยิบไปจับตรงไหนนะคะก็ขอบคุณที่มีเวทีนี้นะคะที่ได้ให้ จริงๆไม่ได้ให้แต่ความรู้แต่เป็นกระบวนการนะคะที่จะต้องเอาไปใช้แล้วก็ปรับตามบริบทของตัวเองนะคะซึ่งก็ คิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อไปนะคะแล้วก็ สร้าง คือถึงแม้บางครั้งเนี่ยกำลังใจจะ น้อยลงแต่เรามีวิธีชาร์จไฟ
อืม
ค่ะขึ้นมาอีกเนี่ยค่ะค่ะ
ความรู้สึกและความคิดจริงๆก็อยากจะบอกว่า หัวใจการเรียนรู้ก็คือกลับมาสู่ตัวตนว่าเราเนี่ยทุกคนเป็นคนนะ แล้วการเป็นคนเนี่ยมีชีวิตอยู่ในโลกสมัยใหม่เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ มันมีโดยเฉพาะพวกท่านซึ่งเป็นข้าราชการเนี่ยก็จะมีคำสั่งโน่นนี่นั่นลงมาหาเยอะมาก มันมีความต้องการของชุมชนที่อยากตอบสนอง มันมีความต้องการของเด็กที่ ควรจะได้รับจากเรา เพราะฉะนั้นชีวิตของครูในโลกสมัยใหม่และเฉพาะสังคมไทยไม่ง่ายผมเชื่ออยู่นะครับ แต่ว่าเราเป็นคนชีวิตยังไงมันก็ต้องเจอทุกข์เจอสุขเป็นธรรมดา แต่การจะมีชีวิตแต่ละวันให้มีอะไรครับ ให้มีพลังมีความสุข แล้วก็เผชิญหน้ากับสิ่งที่มันไม่สมหวังตลอดเวลาเนี่ยมันไม่มีใครที่จะมีสูตรสำเร็จหรอกนะ ตราบใดที่เรายังไม่เป็นอรหันต์ เพราะฉะนั้นก็พูดได้อย่างเดียวว่า นะครับ กระบวนการ เรียนการสอนนี่มันเริ่มต้นจากที่เราทุกคน พบว่าเรานี่เป็นมนุษย์ มันจะเผชิญความไม่สมหวัง และความสมหวังบ้างเป็นครั้งเป็นคราว แต่มันก็ไม่หยุดยั้งที่จะให้เรามีชีวิตอย่างงดงามต่อไป นะครับ ไม่ว่าเราจะสอนหนังสือและต่อไปเราเกษียณเราก็ยังต้องใช้ชีวิตเป็นส่วนหนึ่งของสังคมอยู่ดีนะครับ แล้วทุกคนก็หวังว่าจะได้ช่วยกันทำให้สิ่งเหล่านี้ ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมขอบคุณนะที่ผมได้มา พบกับพวกเราได้มาเรียนรู้ร่วมกัน แล้วผมเองก็ได้พัฒนาปรับปรุงความรู้และทักษะในกระบวนการของตัวเองด้วยนะครับ